สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสวรรค์ของเราคนเถื่อน Banshee ความเดิมตอนที่แล้วคือการสะสางเรื่อง ผู้พันรู้ว่าหัวขโมยมีสี่คน เขาก็เลยจับลุงชูก้า จ็อบ และแคลรี่ เพื่อเค้นถามอีกคนที่เหลือ และเมื่อลูคัสกับกอร์ดอนรู้เรื่อง พวกเขาก็บุกมาช่วย แต่น่าเศร้ากอร์ดอนเสียชีวิต จ็อบถูกจับตัว จะเป็นยังไงต่อไม่มีใครรู้ อีกฝั่งจะเป็นเรื่องของเฟเซีย เขาได้ข่าวว่าคู่แข่งมีสินค้าแบบเดียวกัน เขาก็เลยลากตัวใครมาถามคำถาม ผลที่ออกมาคือใครหนีรอด เขาร่วมมือกับเฮกเตอร์ และกำจัดเฟเซียออกไปจากเกม เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย เอ็น เอฟ Theater เปิดซีซั่นที่บล็อกกับเครื่องอ่านพิกัดแผนที่ และตาประจำตัวนายอำเภอ ไม่รู้ว่าผ่านมาแล้วนานขนาดไหน แต่บล็อกได้รับช่วงต่อลูคัส พิกัดนั้นพาบล็อกมายังกลางป่าลึก และจากจุดนั้นไปไม่ไกลจะมีกระท่อมเล็กๆอยู่กลางป่า ไม่รู้ว่าบล็อกกำลังตามหาใครหรือตามหาอะไรกันแน่ แต่อย่างเดียวที่เขาเจอคืออดีตนายอำเภอลูคัส สภาพนี้เหมือนเพิ่งออกมาจากถ้ำ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนไป สีหน้าและแววตาของลูคัส มันเหมือนคนที่กำลังหวาดระแวง กลัวการเข้าสังคม ไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามที่อยู่ใกล้ แต่อย่างน้อยเขาก็จำบล็อกได้ ตั้งแต่จบเหตุการณ์ในซีซั่นสาม มันก็ผ่านมาแล้วสองปีเต็มๆ เรื่องก็คือบล็อกไม่ได้ตั้งใจมาหาลูคัส แต่ถ้าเจอแล้วเขาก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ต้องเชิญตัวลูคัสไปที่กรมนายอำเภอ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่ามันผ่านมาแล้วสองปีเต็มๆ ถึงป้ายทางเข้าเมืองจะเหมือนเดิม แต่หลายๆอย่างใน Banshee เปลี่ยนไปมาก ตั้งแต่ออฟฟิศใหม่ของกรมนายอำเภอ พวกเขาตกแต่งทางเข้าด้านหน้าโดยกระจกกันกระสุน เดาว่าสักวันคงได้ใช้ และไม่ใช่แค่กระจก บล็อกบริหารที่นี่ได้โคตรดี เขาจ้างแต่พนักงานดีๆ พอส่วนกลางเห็นว่ามีคุณภาพ บล็อกก็ได้งบสนับสนุนมากมาย และเขาไม่มีทางลืมระลึกถึงเพื่อนที่จากไป โดยรวมแล้วเป็นบรรยากาศเก่าๆที่ลูคัสคิดถึงใช้ได้เลย เรามาเข้าเนื้อหาสำคัญ รีเบคก้าตายแล้ว ศพถูกพบเมื่อวันก่อนที่ริมแม่น้ำ แต่ที่เกิดเหตุไม่ใช่ที่นั่น ศพถูกเคลื่อนย้าย และนี่ถือเป็นรายที่สามในรอบปี ส่วนเหตุผลที่บล็อกคิดว่าลูคัสมีเอี่ยว นั่นเพราะตำแหน่ง จี พี เอส ในรถของรีเบคก้า มันไปหยุดอยู่ตรงหน้ากระท่อม บล็อกเริ่มถามคำถามหนักขึ้น ไม่เจอเธอบ้างเหรอ แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าคุณอยู่ที่นั่น ซึ่งคำตอบคือไม่รู้อะไรเลย เขาไม่เจอรีเบคก้า ไม่เจอใครมาปีกว่า ส่วนกระท่อมหลังนั้นเป็นของไคพล็อกเตอร์ คนอย่างไคไม่มีทางให้ลูคัสเข้าไปอยู่ แต่ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าไม่เป็นไร เหมือนว่างานนี้ลูคัสจะไม่ค่อยอยากยุ่ง เขาขอตัวกลับ แต่ก็ถูกบล็อกยื้อไว้ด้วยข้อสงสัยบางอย่าง ตำรวจเจอรอยเลือดน่าสงสัยในรถของรีเบคก้า บล็อกก็เลยอยากเจาะเลือดลูคัสไปตรวจสอบ ไม่ใช่ว่าบล็อกคิดว่าลูคัสเป็นคนลงมือ แต่เพื่อหาข้อเท็จจริง ตัดเขาออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัย เรามาหาไคพล็อกเตอร์กันบ้าง สองปีสำหรับเขาเป็นอะไรที่โคตรก้าวกระโดด เขาลงสมัครและได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่ ไม่ต้องบอกก็พอเดาได้ว่าเขาหาเสียงด้วยวิธีไหน แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน การที่หลานสาวถูกฆ่านั่นถือเป็นเรื่องที่ใหญ่พอตัว ไคเองก็ยังไม่มีข้อมูล ช่วงนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการสืบสวน และทุกคนจะไม่ยอมลามือจนกว่าจะได้ตัวฆาตกรใจทราม เมื่อต้องอยู่ต่อหน้าสื่อ ไคต้องทำตัวเองให้เข้มแข็ง ต้องรักษาภาพลักษณ์นักการเมืองที่พึ่งพาได้แต่เมื่อต้องอยู่คนเดียว เขากลับคิดถึงหลานสาวคนโปรดแบบสุดใจ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปราวๆสิบสองเดือนก่อน ไคซื้อบ้านหลังโตให้กับรีเบคก้า บอกกับเธอว่าเขากำลังเป็นนายกเทศมนตรี และอยากให้เธอรับช่วงต่อธุรกิจ บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ แต่การที่ไคมอบหมายงานใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมันจะมีผลตามมาแน่ครับ และหลังจากที่ไคได้ขึ้นรับตำแหน่ง เรื่องแปลกใน Banshee ก็กลายเป็นเรื่องปกติ ผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายสองคนถูกปล่อยตัว เพราะอัยการสั่งถอนฟ้องมันน่าปวดหัวสำหรับบล็อกและบังเกอร์ พวกเขาเห็นเต็มตาว่าไอ้สองคนนั่นบีบคอคนแก่ แต่จะให้ทำไงได้ในเมื่อไคพล็อกเตอร์เป็นคนคุมอัยการ ไม่ใช่แค่บล็อกกับบังเกอร์ที่ไม่พอใจ แคลรี่เองก็เหมือนกัน ซึ่งในกรณีของเธอค่อนข้างแปลก หลังจากที่กอร์ดอนตายลูกๆของเธอก็ถูกส่งไปอยู่กับคุณปู่ แคลรี่ตัวคนเดียวชีวิตว่างเปล่าจนเริ่มมีอาการทางจิต เธอต้องมาพบจิตแพทย์เพื่อเข้ารับการประเมินเธอบ่นๆว่ามีหลายวันที่เรื่องในวันนั้นยังคงตามหลอกหลอน อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แล้วก็มีหลายวันที่เลิกคิดได้ แค่ต้องทำสิ่งที่อยากทำ ใช่ครับ วิธีของแคลรี่คือการออกไปกระทืบพวกตัวดีที่เพิ่งถูกปล่อยตัว มันเป็นอย่างเดียวที่ช่วยให้เธอลืมเรื่องแย่ๆ แม้เพียงวันละนิดก็ยังดี และในวันว่างๆ เธอก็มักจะออกกำลังกาย หาของกินตกแต่งบ้าน พอได้ทำงาน เธอก็พบว่าตัวเองสงบลงมากขึ้น เรื่องที่เล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนี่คนละม้วนเลยครับ อาการทางจิตของแคลรี่ไม่มีวันดีขึ้นแน่ หากเธอไม่รักษาให้มันตรงจุด ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในซีซั่นสี่จะเล่นกับช่วงเวลาพอสมควร เราจะอ้างอิงจากวันที่รีเบคก้าถูกฆ่า สิบเจ็ด เดือนก่อน ลูคัสเอาแต่ซุกอยู่ในโรงแรม นอนซดเหล้าและเอาแต่คิดถึงเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมา เขาทำลายชีวิตครอบครัวของแคลรี่ ทำลายกอร์ดอน หนำซ้ำยังทำอะไรไม่ได้กับเรื่องที่จ๊อบถูกลักพาตัว ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดเส้นทางที่เขาเลือกมันได้สร้างหายนะไว้มากมาย ทั้งกับกอร์ดอนและเคลลี่ นี่คือช่วงเวลาที่จมดิ่งที่สุดในชีวิต แต่ในตอนนั้นกลับมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง โรงแรมแห่งนี้เป็นของไคลพล็อกเตอร์ รีเบคก้าไม่อยากให้ข้าวของถูกทำลาย และเธอทนเห็นสภาพของลูคัสไม่ไหวจริงๆ เป็นรีเบคก้านี่แหละที่พาลูคัสมาอยู่ในกระท่อม ถึงที่นี่จะเป็นของไคลพล็อกเตอร์ แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร สองปีที่หายไปไม่ได้มีแค่นี้แน่ครับ และมันจะส่งผลพอสมควร คุณยังจำคาวินได้ไหมครับ เขาคือน้องชายของบังเกอร์ ที่ยกพวกไปเผารอยสักเมื่อสองปีก่อน บทสรุปในตอนนั้นไม่ได้มีอะไรมาก ต่างคนต่างแยกย้าย และในเวลาปกติคาวินก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศเหมือนกับคนทั่วไป แต่เขามีงานอดิเรกที่ต้องรับผิดชอบ คือธุรกิจและข้อตกลงร่วมกับไคพล็อกเตอร์ ขอสรุปแบบง่ายๆ กลุ่มของคาวินอยู่ใต้สังกัดของไคพล็อกเตอร์ทำงานแลกส่วนแบ่ง เบอร์ตันจับได้ว่ามีพวกอินเดียแดงแอบมาขายของในถิ่นของคาวิน เขาก็เลยรวบตัวมาให้ จากนั้นเริ่มกดดันให้คาวินสั่งสอนว่าไม่มีใครควรข้ามเส้น เอาแบบเข้าใจง่ายๆ คาวินมีข้อตกลงกับใครเพื่อผลประโยชน์ แต่มันจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป หลังเก็บตัวอย่างเลือดเสร็จ ลูคัสก็โผล่มาหาเพื่อนเก่า ทักทายว่าไงชูก้า ลุงแกก็มีบ่นๆแหละครับ ว่าเล่นหายไปปีครึ่ง พอกลับมาสภาพเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากไบเบิล พวกเขาปรับความเข้าใจกันนิดหน่อย แต่ส่วนสำคัญคือลูคัสอยากได้รถ ซึ่งก็ตามนั้น ลุงแกมีคันเก่าๆเก็บไว้ในโกดัง หากเพื่อนอยากได้เขาก็ไม่ขัด แถมยังให้คำแนะนำดีๆสำหรับเรื่องของรีเบคก้า จะทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อย นายไม่ใช่นายอำเภอแล้ว สเต็ปต่อไปคือตรงมายังที่เกิดเหตุ ตรงจุดนี้เป็นที่ดินติดริมน้ำ ห่างไกลผู้คน และเหมือนว่าจะไม่ใช่ลูคัสคนเดียวที่คาใจ ไคเองก็เช่นกัน พวกเขาเริ่มด้วยคำทักทายที่เจ็บแสบ ลูคัสบอกว่าไคมีส่วน ถึงจะไม่ใช่คนฆ่า แต่เขาคือสาเหตุ ตั้งแต่ที่ไครับรีเบคก้าไว้ ไม่ช้าก็เร็ว ซึ่งเรื่องแบบนั้นมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ หาตัวฆาตกรตั้งหากที่เป็นทางออก แต่ด้วยตำแหน่งนายกเทศมนตรีไคคงทำอะไรมากไม่ได้ เขาก็เลยแนะนำว่าที่ตีนเขาพวกโบดิเกอร์ พวกนี้มีประเด็นแน่ครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คุณยังจำดาวตันที่เกริ่นไว้เมื่อตอนที่แล้วได้ไหมครับ เขาเป็นคนเก็บลูคัสมาจากค่าย จับล้างสมอง ฝึกฝีมือ ส่งเข้าหน่วยพิเศษ แล้วก็ส่งลูคัสไปเก็บจ็อบ ถ้าต้องถามใครสักคนว่าจ็อบอยู่ที่ไหนก็คงเป็นดาวตัน เมื่อราวๆสิบแปด เดือนก่อน ลูคัสคิดว่าเป็นฝีมือดาวตัน เขาก็เลยเริ่มสืบคนที่อยู่ แล้วก็บุกมาที่คฤหาสน์กลางดึก งานนี้เน้นลงมือเงียบ ค่อยๆเก็บการ์ดรอบนอกทีละคน ท้ายสุดลูคัสก็เกม เขาถูกเจอตัว แต่ที่เห็นว่ายังยิ้มได้ เพราะงานนี้แคลรี่เอาด้วย ด้วยทักษะบวกกับการเตรียมตัว จะฝ่าหน่วยรักษาความปลอดภัยไม่กี่คนจึงไม่ใช่เรื่องยาก พวกเขาเข้าถึงตัวดาวตัน กล่าวคำทักทายนิดหน่อย ตอนนั้นดาวตันถามไปด้วยความสงสัยว่านี่แก้แค้นเหรอ ซึ่งไม่ใช่ ลูคัสมาเพราะเรื่องจ็อบ ถ้าเป็นเรื่องนั้นดาวตันก็พอได้ยินมาบ้าง แต่เขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับการจับกลุ่ม รู้แค่ว่ามีคนต้องการตัวหมอนั่น กลุ่มคนระดับสูง นายก็น่าจะเคยได้ยิน และถ้าให้เดาหมอนั่นตายแล้ว ถึงจ็อบจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่มีค่า แต่หมอนั่นมันเก่าเกินไป พวกที่อยากได้ตัวจ็อบไม่ต้องการฝีมือหมอนั่น พวกมันแค่อยากได้ถ้วยรางวัล โชคไม่ดีที่ลูคัสมีเวลาจำกัด เฮลิคอปเตอร์บินมาที่คฤหาสน์ ลูคัสต้องรีบหนีเอาตัวรอด ตอนนั้นเขาไม่มีความคิดที่จะฆ่าดาวตัน แต่เจ้าตัวดันไม่จบ หวังจะหยิบปืนแล้ววิ่งตามลูคัส แต่เงยหน้ามาอีกทีเขาก็โดนยิงสวน สรุปว่าดาวตันไม่รอด ลูคัสหนีออกไปได้สำเร็จ และนับตั้งแต่นั้นลูคัสก็ปักใจเชื่อว่าจ็อบตายแล้ว ไม่มีแผนต่อไป มันไม่มีทางเลือกอื่นให้ตามสืบต่อแล้วจริง กลับมาปัจจุบันนอกจากเป็นผู้นำกลุ่มนาซีผู้เหลือรอด คาวินยังเป็นผู้นำครอบครัว เขามีเมียมีลูกชายที่น่ารัก แต่มันก็มีปัญหาอยู่บ้าง เมียของเขามักจะแอบไปกุ๊กกิ๊กอยู่กับบังเกอร์ ใช่ครับบังเกอร์ที่เป็นพี่ชายคาวินนี่แหละ และเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วย เหตุผลที่ลูคัสหันมาจริงจังกับการตายของรีเบคก้า ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใคร ลูคัสอยากทำเอง เพราะเขารู้สึกติดค้างรีเบคก้า ก่อนหน้านี้ใครแนะนำให้ไปหาพวกโบดิเกอร์ พวกนี้เป็นผู้ผลิตสินค้ารายย่อยที่ทำฟาร์มเป็นฉากบังหน้า และนี่คืออาโรนโบดิเกอร์ เขาซุ่มรอลูคัส แต่ก็ถูกสวนกลับด้วยไม้เขี่ยฟืน ลูคัสถามเขาไปขำๆว่าแกจำฉันได้ไหม หากเราดูตามเส้นเรื่องหลักสองคนนี้ไม่เคยเจอกันหรอกครับ มันเป็นเรื่องของสองปีที่หายไป แต่มาเข้าเรื่องสำคัญก่อน ลูคัสเริ่มถามทุกอย่างที่อยากรู้ เมื่อสี่คืนก่อนแกไปอยู่ไหน ซึ่งอาโรนก็ยังปากแจ๋วได้ ที่มือเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะลูคัส เพราะงั้นเก็บไปนอนฝันเอาแล้วกันว่าเขาจะบอก แต่พอเห็นว่ามืออีกข้างจะด้วนตามไปด้วย เขาก็พูดง่ายขึ้นมาทันที อาโรนมีหลานชายคนหนึ่งที่ชื่อเอเจ มันคิดว่าตัวเองเป็น rockstar เอเจเคยไปนอนกับรีเบคก้า อยากรู้อะไรก็ไปถามหมอนั่น เนื้อหาที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวจริงๆ มันอยู่ในช่วงสองปีที่หายไป แล้วมันจะค่อยๆเฉลยออกมาเคลียร์ปมทีละนิด อดใจรอกันนิดหนึ่ง ต่อเนื่องกันในตอนที่สอง เปิดเรื่องกันที่บล็อก ตั้งแต่รับตำแหน่งเขาจริงจังมากเพื่อให้ Banshee เป็นเมืองที่ดีขึ้น วันนี้บล็อกกับทีมงานบุกมาจับกองถ่ายหนังโป๊ลากตัวผู้กำกับบอดี้การ์ดและนักแสดงเข้าห้องขัง แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน หากอัยการไม่สั่งฟ้องทุกอย่างจะเป็นโมฆะ ซึ่งอัยการก็เป็นคนของไคลพอกเตอร์ คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ ต่อให้จะพยายามแค่ไหน เขาก็ส่งพวกตัวดีเข้าคุกไม่ได้ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวเหลือเกิน ไม่กี่วันต่อมาลูคัสก็เข้ามาหาแคลรี่ เป็นเวลาเกือบสองปีที่พวกเขาไม่ได้เจอหน้า แถมครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันก็จบไม่ค่อยสวย ช่วงแรกต่างคนต่างทักทายตามปกติ ตามประสาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน แต่ที่ต่างคือแคลรี่ไม่เคยยอมแพ้เรื่องจ็อบ เธอยังคงตามหาเบาะแส และหวังว่าสักวันจะช่วยเขาได้ ส่วนลูคัสประเด็นของเขาคืออยากขอโทษ ที่เขาปล่อยให้เธอตัวคนเดียว ที่เขาทำลายครอบครัว และขอโทษสำหรับทุกๆอย่าง อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นว่าคาวินทำงานให้ใคร เขารับหน้าที่ดูแลโรงงานผลิตแล้วกระจายสินค้าออกไปต่างเมือง ประเด็นคือพวกของคาวินแอบไปเปิดกองถ่ายหนังโป๊กลุ่มที่บล็อกจับไปนั่นแหละครับ ใครมองเห็นปัญหาและเขาไม่อยากเสี่ยง และเพื่อเป็นการสั่งสอนเล็กๆน้อยๆ ใครสั่งลดส่วนแบ่งที่คาวินควรจะได้ เรื่องข้อตกลงส่วนแบ่งนั่นอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก ที่มันดูมีประเด็นคือคาวินไม่ชอบการโดนดูถูก เดี๋ยวจะมีเรื่องตามมาแน่ครับ ย้อนกลับไปประมาณสามเดือนก่อนที่รีเบคก้าจะถูกฆ่า เธอมีเรื่องอยากให้ลูคัสช่วย ชายคนหนึ่งชื่ออาโรนโบดิเกอร์ หมอนั่นเป็นนายหน้าค้ายา ปกติเขากับพรรคพวกจะขายอยู่บนเชิงเขา แต่ตอนนี้มันย้ายมาขายของในเมือง รีเบคก้าหมายหัวอาโรน แต่พอเห็นว่าลูคัสไม่เอาด้วย เธอก็เลยต้องลงมือด้วยตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้รู้จักกับอาโลน หมอนี่คือพ่อค้าโดยกำเนิด เขาไม่สนคำขู่ของสาววัยรุ่นที่กำลังหัดเดินหรอก และต่อให้รีเบคก้าจะเป็นหลานสาวของใคร อาโลนก็ไม่สน เขาสั่งให้คนลากตัวรีเบคก้าไปซ้อมในบ้าน ตอนนั้นเธอโดนยับ ทั้งทำร้ายร่างกายทั้งตบตี ต่อให้พยายามขัดขืน รีเบคก้าก็ไม่มีทางสู้แรงชายฉกรรจ์ได้ ท้ายสุดก็ได้ลูคัสนี่แหละที่ตามมาช่วยไว้ แอบย่องมาทุบทีเผลอ แล้วก็ฟันมือขวาอาโลนจนเหวอ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาโลนในปัจจุบันถึงมือด้วน แต่แทนที่จะจบแค่นี้ไม่ครับ รีเบคก้าอยากถอนรากถอนโคน เธอวิ่งเข้าไปในโรงงานผลิต หยิบแกลลอนน้ำมันมาสาดให้ชุ่ม เธอแค่อยากจะกำจัดคู่แข่ง แต่มันได้ส่งผลที่ตามมา คนของอาโลนตามเข้ามาในโรงงาน เล็งปืนไปที่รีเบคก้า ลูคัสเป็นฝ่ายยิงสวนได้ก่อนครับ แต่โชคไม่ดีที่เขาโดนกระสุนลูกซองไปเต็มๆ ตอนนั้นลูคัสเจ็บหนัก แล้วก็ได้รีเบคก้านี่แหละที่ช่วยพาเขาออกมาจากโรงงาน กลับมาปัจจุบันจำที่อาโรนบอกได้ไหมครับ ว่าหลานชายของเขาเคยนอนกับรีเบคก้า หมอนั่นต้องรู้อะไรบางอย่าง ลูคัสก็เลยกะจะแวะมาถามสักหน่อย ปัญหาก็คือบล็อกรู้จักนิสัยหัวหน้าเก่าตัวเองดี เขาก็เลยส่งบังเกอร์มาตามจับตาดู สักพักตามมานู่นแล้ว บล็อกแค่อยากรู้ว่าลูคัสมาทำอะไรที่นี่ จริงๆลูคัสก็ไม่ได้อยากบอกหรอกครับ แต่พอรู้ว่าบล็อกโดนท่านนายกเทศมนตรีกดดันมาเหมือนกัน บอกสักหน่อยคงไม่เสียหาย มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งในวงดนตรีเคยนอนกับรีเบคก้า ก็เลยกะว่าจะไปแนะนำตัวกับหมอนั่นสักหน่อย รู้แบบนี้บล็อกก็บุกเข้าไปเลย โดยความที่พวกเขาใส่เครื่องแบบจัดเต็ม หลานของอาโลนที่คิดว่าเป็นเรื่องขายาก็ไม่อยู่แล้วครับ ทิ้งกีตาร์วิ่งหนีแบบสุดชีวิต ซึ่งนั่นช่วยทุ่นแรงลูคัสไปได้เยอะ หมอนั่นวิ่งออกมาทางประตูหลัง เขาก็เลยโดนอุ้มขึ้นรถไปแบบเงียบๆ ขอคั่นด้วยเรื่องของไข่ เขาเรียกตัวอัยการที่รับผิดชอบคดีกองถ่ายหนังโป๊โดยหลักฐานที่มีอัยการมั่นใจจัดว่าจะเอาพวกนั้นเข้าคุกได้แน่ แต่เรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น ท่านนายกเทศมนตรีสั่งให้ถอนฟ้อง ไม่ต้องถามไม่ต้องคิดเยอะ แค่ทำตามสั่งแค่นั้นพอ นี่คืออำนาจของนายกเทศมนตรี อำนาจที่ทำให้บล็อกถึงก็ปวดหัว ทางฝั่งลูคัส เขาพาหลานชายของอาโรนมาที่บาร์ของลุงชูก้า และเริ่มถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับรีเบคก้า ทีแรกพ่อหนุ่มนี่ก็ออกแนวไม่พอใจแหละครับ แต่พอรู้ว่าลูคัสไม่ใช่นายอำเภอ กระทืบคนได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนไล่ออก เขาก็ว่าง่ายขึ้นมาทันที เรื่องมันก็ง่ายๆ เขาชอบรีเบคก้า พวกเขาไปกันได้ดี จนกระทั่งเขาเล่าเรื่องของอาโรนให้รีเบคก้าฟัง พ่อหนุ่มคิดว่ารีเบคก้ากลัวอาโรน แต่ไม่ใช่ เธอกลัวไข่พล็อกเตอร์ รีเบคก้ากลัวว่าจะบริหารธุรกิจออกมาไม่สวย เธอก็เลยต้องเสี่ยงไปกำจัดอาโรน ก็มีแค่นี้แหละครับที่พ่อหนุ่มรู้ ซึ่งนั่นช่วยให้ลูคัสเข้าใจภาพรวมมากขึ้น เป็นเพราะไคพล็อกเตอร์มาตลอดที่บีบให้รีเบคก้ารับผิดชอบงานที่ใหญ่เกินตัว หลังจากนั้นไม่นานก็ถึงวันไต่สวน ทุกคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีกองถ่ายมานั่งรวมกันอยู่ในห้องพิพากษาคดี ซึ่งคุณก็คงพอเดาได้ อัยการเป็นฝ่ายลุกขึ้น ยื่นคำร้องถอนฟ้องผู้ต้องหา หลายคนต้องไม่พอใจอยู่แล้วครับ ผู้พิพากษาเองก็เช่นกัน ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ในเมื่อคนฟ้องไม่ยอมฟ้องศาลก็คงต้องปล่อย แต่ก็มีอยู่สองคนที่ไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ นั่นคือบังเกอร์กับแคลรี่ ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น บังเกอร์ก็มักจะมายืนรอแคลรี่ ชวนคุยถึงวีรกรรมเลวทรามของพวกนั้น แล้วก็แกล้งลืมแฟ้มคดีที่มีประวัติของผู้ต้องหาทุกคน พวกเขากลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของแคลรี่ และรับประกันได้เลยว่าเจ็บหนัก พอได้เรื่องแล้วลูคัสก็เป็นฝ่ายมาหาไคลพ็อกเตอร์ บอกกับเขาว่าอาโรนกับพวกโบดิเกอร์ไม่ได้ฆ่ารีเบคก้า เธอแค่นอนกับหลานชายเขา และเพื่อให้หลาย ๆ อย่างมันง่ายขึ้น ไคตอบแทนด้วยการทิ้งแฟ้มคดีของรีเบคก้าไว้ให้ลูคัส กลางดึกวันเดียวกันบล็อกก็ได้เรื่อง ผลตรวจเลือดมันออกมาแล้ว รอยเลือดปริศนาที่เจอบนรถของรีเบคก้าเป็นของลูคัส บล็อกไม่อยากเชื่อหรอกว่าเป็นฝีมือลูคัส แต่มันก็พอมีกลิ่น ลูคัสกับไคไม่เคยลงรอยกัน รีเบคก้าอาจไปคั่นกลางระหว่างพวกเขา ถึงบล็อกจะรู้จักลูคัสมานาน แต่ลึกๆแล้วเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหัวหน้าเก่าตัวเองเลย ว่าแต่เลือดของลูคัสไปอยู่ในรถของรีเบคก้าได้ไงใช่ไหมครับ ต้องย้อนกลับไป สาม เดือนที่แล้ว ตอนที่พวกเขาบุกไปถล่มพวกโบดิเกอร์ ตอนนั้นลูคัสโดนยิง บาดเจ็บหนัก รีเบคก้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และบุญคุณต้องรู้จักตอบแทน รีเบคก้าแอบขโมยยาที่จำเป็นออกมาด้วย เพื่อช่วยลูคัสให้รอดพ้นจากความตาย นี่คือที่มาของเลือด แต่บล็อกจะคิดยังไงอันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้ ทางฝั่งคาวินเหมือนว่าความอดทนของเขาจะน้อยลงไปทุกที เขาบ่นๆกับพรรคพวกว่าใครบีบให้เราทำงานเหมือนกับแรงงานในไร่ ส่วนไอเวรนั่นรวยเอารวยเอา คาวินเบื่อกับการเป็นลิ่วล้อ เขาจะรอจนกว่าจะมีโอกาสมาเหมาะ แล้วค่อยคว้าโอกาสนั้น แต่คนที่หมดความอดทนไปก่อนแล้วคือไคพล็อกเตอร์ เขาบุกมาหาหลานชายของอาโรน ไม่ถามคำถามไม่พูดอะไรมาก เริ่มโดยการใช้กีตาร์ฟาดหัว หยิบสายที่หลุดออกมาไล่หวด ปิดท้ายด้วยการรัดคอพ่อหนุ่มนั่น และส่งเขาไปสารภาพบาปกับพระเจ้า ถึงหลานชายของอาโรนจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาพลาดตั้งแต่ที่ไปนอนกับรีเบคก้าแล้ว ปิดท้ายตอนนี้กันที่ชายคนหนึ่งที่ถูกขังลืมอยู่ในห้องมืด เนื้อตัวเปรอะเปื้อนดินโคลน และทุกครั้งที่เขาสลบไปเพราะความเหนื่อยล้า ก็มักจะมีคนเข้ามาปลุก ให้เขาพบเจอกับความทรมานที่ไม่จบสิ้น จ็อบยังมีชีวิต เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน ขอสรุปแบบง่ายๆ หลังจากที่จ็อบโดนลักพาตัว ลูคัสกับแคลรี่ก็เริ่มออกตามหา พวกเขาใช้เวลาราวๆห้าเดือนกว่าจะรู้ที่อยู่ของดาวตัน ปัญหาคือดาวตันไม่รู้ว่าใครได้ตัวจ็อบ รู้แค่ว่าหมอนั่นไม่รอดแน่ นับตั้งแต่นั้นลูคัสก็ปักใจเชื่อว่าจ็อบตายแล้ว เขาไม่เป็นอันทำอะไร เอาแต่โทษตัวเองไปวันๆ รีเบคก้าทนเห็นไม่ได้ก็เลยยื่นมือมาช่วยลูคัส มันได้ผลประมาณหนึ่ง จากนั้นรีเบคก้าก็ถูกฆ่า แต่ด้วยฝีมือของใครไว้เราค่อยมาหาคำตอบกัน และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater สวัสดี